นะฮะเพื่อความสุภาพ
มาตรการ ก็ต้องรอแต่เราเราไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องรับ
ก็ผู้นำฝ่ายค้าน
เขาเป็นผู้เสนอด้วยเขาเป็นคนเสนอ แล้ว ก็ฝ่ายรัฐบาลก็พูดกันเข้าอกเข้าใจ แต่มา บอกว่ามันมันยังไม่ค่อยเคลียร์แล้วก็ต้องไปตั้งกรรมการอะไรก็เรียนว่า ไม่เข้าใจแต่ผมเล็งเห็นว่า คือทางรัฐบาลเนี่ยไม่มีความจริงใจที่จะ แก้รัฐธรรมนูญตามที่พี่น้องประชาชน ความมีความเป็นไปได้สูงมีความเป็นไปได้สูงในเรื่องนี้ผมผมคิดว่ามันอาจจะถ้าถ้าคิดกันต้องฟังคำสั่ง สั่งมาเนี่ย ดำเนินการได้แต่ถ้าไม่มีเงียบ ก็ก็ก็คงไม่ ผมผมก็ไม่อยากจะชี้นำแต่หมายถึงว่า มันก็เขาก็เข้าใจนะ ที่ที่พี่น้องประชาชนแล้วก็โดยสิ่งต่างๆที่มัน ออกมานั้นมา เรื่องเกี่ยวกับการแก้ไข เราก็เข้าใจกันนะนะก็ยังมีโอกาส มันยังมีโอกาส ในในในขณะเดียวกันที่เขาจะพยายามเลื่อนออกไปถึงคราวหน้าเนี่ยเราเราก็ยังไม่ยอม
ฝ่ายค้านได้คุยกันกับการเปิดรัฐสภา
ไม่ได้คุยกันนะแต่หมายความว่าเราเราก็ฟังเสียงพี่น้องประชาชนอยู่นะเสียงความต้องการของประชาชน แต่เราพวกเราหกพรรคไม่ได้มีส่วนในเรื่องนี้จะเข้าไป
ว่าพอเข้าไปสู่การประชุมสมัยหน้า
เรื่องการถอนหลักประกัน ซึ่งความจริงเรื่องนี้ไม่ได้มีการพูดกันแล้วก็ ในคราวประชุมด้วย ก็เห็นชัดเลยว่าเรามุ่งเน้นไปที่เรื่องเกี่ยวกับ กฎเกณฑ์ที่เราจะ ที่เราจะจะ จะทำนะว่าว่าการอภิปรายต้องกี่ชั่วโมงอะไรต่างๆแล้วนะสัดส่วนเป็นยังไงยังไงอันนั้นมากกว่านั่นหมายถึงว่าเราต้องการที่จะมีการลงมติ การลงมตินี่ โดยเฉพาะฝ่ายค้านเองแต่ว่าเราก็หวังใจอย่างยิ่งว่าผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะยิ่งฝ่ายรัฐบาล ย่อมมีส่วนที่จะ เข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญเพราะมีมันเป็นนโยบายมาของทุกพรรคมาตั้งแต่ เริ่มหาเสียง
แล้วประเด็นที่ทางพรรคก้าวไกลตั้งไว้อะค่ะกรณีการลงมติที่อาจจะส่งรัฐธรรมนูญศาลตรงนี้เราจะขยาย
อันนี้ ต้องต้องต้องถามพรรคก้าวไกล
การส่งเสริมรัฐธรรมนูญตีความอะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ทางเราก็พูดคุยกันอยู่ในพรรคแล้วเดี๋ยวคงจะต้องรอประชุมภายในอาทิตย์หน้านะคะแล้วก็อาจจะสรุปออกมาแล้วก็แถลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง
ได้เข้ามาเอาเข้าเรื่องเข้ามาในที่ประชุมของพรรคด้วยไหมคะ
ก็น่าจะเป็นในอาทิตย์ถัดไปค่ะที่จะมีการประชุมร่วมกันเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้มีการประชุมร่วมอะค่ะก็เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ทางวิปร่วมของทางวิปของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะ ก็จะนำเสนอกับทางพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรคด้วยค่ะ
ในคณะกรรมการศึกษาหลักเกณฑ์การแก้รัฐธรรมนูญเราก็คุยเรื่อง ต้องยอมรับว่าคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญอันเก่าเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ตอนนี้เป็นรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อย หกสิบ เนี่ย เขาได้นำเรื่องนี้มาเขียนไว้ในรัฐชนจะ ให้แก้หรือไม่แก้ เพราะว่า ในที่การศึกษาเราก็มองว่าการสถาปนารัฐธรรมนูญตรงนี้มันเป็นประชามติมา แต่เรื่องนี้
ถือถือถือว่า มันเป็น อะไรมันเป็นบทบาทดอนที่จังหวัดชลบุรี ในช่วงนั้นก็มี ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านที่เคารพด้วยนะเรื่องนี้นะฮะ ที่เคารพก็คงจะเข้าใจว่า ไอ้โควิด สิบเก้า ไอ้โควิด สิบเก้า กับเราไปเพราะแนวโน้มที่มันจะ ค่อยๆจางหายไปเนี่ยมันยังไม่เห็น มันทำให้ให้ให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าเฉพาะบ้านเรา การ แห่งการผลิตและการส่งออกก็ถือว่า